ที่เมืองไทยเขาไม่รู้จักกันเลยใช่ไหม Glühwein Glühwein เนี่ยที่นี่เป็นเดี๋ยวต้องถ่าย YouTube จริงๆไปตลาดคริสต์มาสเพราะว่ามีของเยอะที่อยากจะโชว์ให้เมืองไทยดู Glühwein เนี่ยจะเป็นไวน์ที่เขาใส่เอ่อ spice ต่างๆ แล้วก็รสชาติมันออกคริสต์มาสมาก ไวน์อุ่นนะ ต้องต้ม แล้วก็ใส่เอ่อส้ม แล้วก็ใส่ spice cinnamon อะไรอย่างนั้นอะแล้วก็ อืม กินอร่อย ที่นั่นกี่โมงแล้ว แค่ตีสองแล้วที่นี่ ตอนนี้ประเทศพี่คิมกี่โมงเนี่ย เกือบ เนี่ย แค่ตีสองแล้วอีกไม่นาน miss you พี่คิม ขอบคุณค่ะ Glühwein ist heißen Wein gekocht. Ja, das stimmt. โอเคทุกคน ที่เมืองไทยกี่โมงแปดใช่ไหม สองทุ่ม แล้วอยากให้พี่คิมทำคลิปตอนมาเที่ยวไทยด้วย โอเค จดไว้เลย เอาคลิปคริสต์มาส เอาคลิปตลาดคริสต์มาส เอาคลิปตอนไปเมืองไทย เอาอะไรอีกคะ เอาอะไรอีก ขอบคุณที่ตอบคำถาม รอชมช่อง YouTube น้องคิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้างั้นออกไปก่อนนะคะ รอติดตามนะคะ ขอบคุณมาก Everyone, I have to say thank you for the live session and I hope that um, we will see each other soon. At the end of the month, I will come to Thailand. Uh, I will book the flight on this weekend, so I will um, screenshot it and put it on I G for you so you will know when I am landing on which time. And yes, maybe we can say hello. ก่อนลงไลฟ์ขอสี่ท่าน่ารักค่ะ โอเค เอากับเอากับขวดเบียร์ไหมคะ อืมหนึ่งโอเค ท่าสอง สองอ๋อเป็นกระต่ายด้วย สาม <laughs> แล้วก็สี่โอเค ไหนว่าโคล่าใช่โคล่า พูดเล่น ไม่มีแล้วหรอก ไปก่อน บ๊ายบาย ขอแมว แมวไม่มีในรถ แมวอยู่บ้าน ไปก่อน